สวัสดีครับทุกคนพบกับลุงพันธ์กับพันทริปพันพาไป วันนี้วันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม ใช่ไหมใช่นะ สิบห้า สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา บ่ายโมงโดยประมาณนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันบนถนนกาญจนาภิเษก นะครับ ก็วันนี้ ก็จะไปพักผ่อนนอนเต็นท์อีกเช่นเคยครับทุกคน โดยจุดหมายปลายทางในวันนี้ก็จะไปกันที่ สวนคัยวะ หรือสวนคัยวะก็ไม่รู้นะครับ อยู่ที่ นครนายกครับทุกคน ก็รู้สึกเจ้า น้อง น้องจีก็จะพามาทาง สงสัยจะไปทาง เอ่ออะไรแก่งคอยบ้านนานะครับ น่าจะเป็นถนนเส้นนั้น ลุงพันธุ์ก็ไม่รู้เส้นทางนะครับ ก็มาทางจับ มากับเจ้าจีอย่างเดียวนะครับ ถ้าผิดสังเกตก็ค่อยสอบถามชาวบ้านเอานะครับ ก็ การเดินทางแล้วก็สถานที่จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมกับลุงพันธุ์พักผ่อนพร้อมกับลุงพันธุ์แล้วก็เที่ยวไปพร้อมๆกับลุงพันธุ์เลยนะครับ เดี๋ยว ทางด้านหน้าเราก็จะเลี้ยวซ้ายออกไปทางถนนหมายเลขสามสิบสาม ภาชีนครนายกนะครับ ที่เมื่อกี้บอกว่าจะไปทางไอแก่งคอยบ้านนา ไม่ใช่แล้วนะครับ มาทางภาชีนครนายกครับทุกคน ขอโทษด้วยครับ น้ำท่วมทาง ไปไม่ได้จ้า ไปทางไหนล่ะทีนี้
ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้เส้นเนี้ย
ครับ
หน้า
นี่นะครับน้ำตกกระอางก็อีกครึ่งกิโล แต่ของเราถึงแล้ว นี่นะครับสวนคัยวะ อยู่ขวามือนี่ครับ ถึงแล้วครับทุกคนสวนคัยวะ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 ครับ ร่มรื่นมากครับลานถือว่าใหญ่มากเลย ข้างบนก็กางได้ริมน้ำตกก็กางได้นะครับเดี๋ยวไปดูบริเวณที่กางเต็นท์กันก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เอาของลงตรงนี้ก็มี ร้านค้าคาเฟ่ขายเครื่องดื่มสวยๆด้วยแต่เราก็ยังไม่ได้เข้าไปนะครับพอดีเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ สวนคัยวะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะวันอังคารแต่ก็มีคนมากางเต็นท์อยู่ พอสมควรเลย นี่น้องนี้มาจากกรุงเทพ นะครับ โอ้ยหิวมือไม้สั่นแล้วครับทุกคนครับ โดดน้ำกัน นี่ยืนถึงแล้ว ทุกคน มาครับทุกคน เมนูคุ้นเคย กระเพราหมูสับ ไข่ดาว คน เมนูคุ้นเคยนะครับพอดีมีลุงเขามาส่งอาหารก็เลยเห็นก็เลย ถามลุงเขาว่ามีส่งด้วยใช่ไหมครับลุงเขาบอกใช่ครับก็เลยสั่ง กระเพราหมูสับไข่ดาว มัมๆนะครับตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มแล้วนะครับทุกคน หน้าตาน่ากินอีกแล้วทุกคน นะ อืม อร่อยอีกแล้วทุกคน อืมเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ โอ้ ยอดเลยทำไข่ ลวกกลายเป็นไข่ต้ม อืม สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เติมพลังกินกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยว เราไปออกกำลังกายด้วยการเล่นน้ำกันนะครับ เมื่อคืนอากาศก็ดี เย็นถึงหนาวอีกแล้วคน นะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงกว่า นะไป ไปกัน นี่จะเป็นทางเดินไปเล่นตรงนี้กระโดดน้ำได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันก่อน เดินไปเลย แนวแนว ไปตรงนี้ดีกว่า วิว จะเดิน มาเลยครับของก็พลุงพลังนิดนึง เดินไปกัน มากันเลยครับทุกคน เก็บเต็นท์ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ พาเดินดูลานกางเต็นท์กันแบบคร่าวๆ เห็นว่าที่นี่มีเป็นแบบสามขั้นเลยนะครับสามชั้น ที่ยืนอยู่นี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์สนามหญ้าติดกับริมธารน้ำตกที่ กางเต็นท์นอนเมื่อคืนนี่พี่ๆเขาก็เพิ่งมากันนะครับส่วนอีกสองชั้นเดี๋ยวต้องขึ้นไปทางนู้นเดี๋ยวเราจะขึ้นพาไปดูกันนะครับ ก็มาดูกันด้านนี้ก่อน ครับก็เป็นลานหญ้ากว้างๆนิ่มๆเลยครับทุกคน ด้านหน้านู้นก็จะเป็น น้ำตกเล่นกันได้นะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นบริเวณ แพแคร่ให้มานั่งเล่นน้ำ มานั่งทานอาหารกันนะครับ นี่นะครับลานหญ้านุ่มๆ ธรรมชาติดีๆเลยครับสวยๆนู่นพาเดิน ดูน้ำตก ที่อยู่ด้านหน้า โอ้น้ำตกเย็นเลยครับทุกคน น้ำก็มีตื้นบ้างลึกบ้างนะครับ นี่เป็นพี่เขา นี่นะครับ ก็ใครไม่กางเต็นท์ก็เข้ามาเล่นน้ำมานั่งทานอาหารได้นะครับงานนี้นี่ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไป ด้านบน ลานกางเต็นท์ด้านบนกันครับ บริเวณลานกางเต็นท์ก็จะมี ตู้ ปลั๊กไฟให้ต่อ อยู่ โดยรอบนะครับ ก็สามารถนำ สายไฟมาต่อได้หรือไม่อย่างนั้นก็ กางกันหน้าตู้ไปเลยทุกคน นี่นะครับ อ้อลืมไปเดี๋ยว พาไปดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำอยู่ด้านนี้
ครับทุกคนห้องน้ำก็จะ อยู่ ด้านนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นห้องน้ำของคุณผู้หญิง ห้องน้ำผู้ชายก็ อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ในอาคารเดียวกันสะอาดครับมาดูกันครับ ครับนี่ก็เป็นห้องน้ำสำหรับ ผู้พิการนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าของห้องน้ำของคุณผู้หญิง เราไม่เดินเข้าไปนะครับสะอาดครับแล้วก็ห้องน้ำของคุณผู้ชาย ก็จะอยู่ทางด้านหลังนี้นี่นะครับ สะอาดนะครับทุกคนดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกห้องเจ็ดห้องเลยนะครับ ห้องน้ำสะอาด นะครับก็มีทั้งถังนะ มี ฝักบัวให้อาบน้ำนะครับ แต่งตัวได้ด้วยครับทุกคน โอ้ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นบริเวณ จุดล้างจานล้างภาชนะ นะครับผม นะครับขึ้นไปดูลานกางเต็นท์ด้านบน แล้วก็แต่เดี๋ยวก่อนทุกคนด้านหน้าห้องน้ำเนี่ย เนี่ยต้น สอบถามเขาแล้วเขาบอกว่ามันเป็นต้น น้ำเต้าอินเดีย สวยนะครับทุกคน ป๊อกป๊อกป๊อก สวยมากเลยลูกก็สวยมากกลมๆนะครับ ดู ดูเลยครับเนี่ยน้ำเต้าอินเดีย ไปขึ้นด้านบนกัน ก็ทางที่จะเดินขึ้นมาทางด้าน ลานกางเต็นท์ด้านบนนะครับทุกคน ก็จะมีกับ จะเจอกับร้านกาแฟสดสวนคัยวะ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 นี่นะครับทุกคนร้านกาแฟสด เก๋มากเลยครับ สวยครับ ทางขึ้นด้านบนก็อย่างเก๋เลยทุกคนมันมี ทางรถไฟด้วย ปุ๊บปุ๊บเราไปทางนี้ ขึ้นด้านบน สวนคัยวะ เดินขึ้นมากันเลยปุ๊บปุ๊บเป็นทางรถไฟด้วยวัด นี่ ทำได้สวยมากๆเลยครับทุกคน ถึงหรือยัง เหนื่อยแล้ว ขึ้นทางไหน ขึ้นทางนี้ แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าจะมัดกลางด้านบนนี้นะครับ ไม่ได้เดิน ถ้ามีของไม่ต้องกลัวนะครับ เขามีทางให้รถขึ้นมานะครับ นี่เรากางได้หมดเลยทุกคน ตรงนี้ก็กางได้ นะครับสวยๆก็ได้วิวอีกบรรยากาศหนึ่งเลยครับ โอ้วิวข้างบนสวย นะครับ ไป ดูต่อ อึ๊บ โอ้ข้างบนวิวดีบรรยากาศดีครับทุกคน แต่เมื่อวานพัน ไม่อยากขับรถขึ้นมานะครับดูตรงนี้ก็กางได้หมดเลยบริเวณนี้ สวยครับ มีห้องน้ำด้วยนะครับทุกคนด้านบนมีอยู่ ด้านละชายสองหญิงสองนะครับ ห้องน้ำ โอ้ข้างบนบรรยากาศดีครับทุกคน อยู่ นี่เป็นลานกางเต็นท์ด้านบนแล้วก็มีจุดต่อปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ ด้านนี้ นะครับแล้วก็มองลงไปเห็นวิวด้านล่าง นะครับด้านนู้นก็ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ด้านนู้น ลำธารน้ำตกอยู่ด้านนู้น นะครับมองไปก็จะเห็น ลานกางเต็นท์ด้านล่างด้านนู้น นี่นะครับ โอ้ นี่ก็เป็น บริเวณลานกางเต็นท์ด้านบนนะครับ สุดๆเลยครับ ก็ด้านบนนี้ ก็รู้สึกว่ากางเต็นท์ได้เยอะพอสมควรนะครับ ทุกคน เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ มาสิสวนคัยวะ ก่อนกลับเดี๋ยว ไปแวะเติมพลัง สักหน่อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับกันนะครับ โอ้ สวยครับ โอ้ นี่จะเป็นทางลงมาเลย ลงมายังร้านกาแฟร้านขายเครื่องดื่มด้านนี้เลยครับ แล้วแล้ว ใช่หรือเปล่า ใช่ นี่ มันเชื่อมกับ ตรงนี้ได้เลยทุกคน นี่ เดินได้หรือเปล่าไม่รู้น่าจะได้อยู่เนาะ นี่ มันเชื่อมกับตรงนี้เลย นี่ร้านอยู่ด้านล่าง เอา โกโก้เย็น ขอบคุณนะครับโกโก้ครับ อย่าไปหาที่นั่งกินกันครับ นะครับทุกคน ก่อนกลับโกโก้เย็นหนึ่งแก้วเติมพลัง นะครับ สำหรับ ลานกางเต็นท์สวนคัยวะ นครนายก นะครับ ลานกางเต็นท์กว้างใหญ่นะครับ ก็มีเป็นสามชั้นเลยกางได้ แล้วแต่ชอบใจแบบไหนก็ เลือกเอาห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกมีร้านค้าเล็กๆน้อยๆมีเครื่องดื่มอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนเรื่องอาหารถ้าเป็นวันธรรมดา ไม่มีนะครับต้องเตรียมมาหรือไม่งั้นก็ทางด้านหน้าก็จะมีร้านอาหารมีร้านอาหารตามสั่ง เขาก็จะมาส่งให้นะครับส่วนวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีคนมาขายของด้านในนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวลุงพันธุ์กินเสร็จก็ต้องขอตัวกลับก่อน ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม YouTube ช่องพันคลิปพันพาไป เป็นกำลังใจให้ลุงพันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม